โอ้นี่แหละของดี
ด้วยใช่ไหม
อันเออเออเออดอกน้อยเหยียบ
เอา โอ้นี่นี่นี่แหละพริกซบ
เขาเรียกผิงซบ
อ่าให้เพิ่งจะเคยเห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาเก็บเก็บเก็บ
เออหัวนี่ไงเห็ดผิงซบ
นี่ค่ะพระอาจารย์นี่ นี่เขาเรียกว่าพริกซบนี่ของดีเลยค่ะพระอาจารย์นี่เอามีดเอามีดมีดในกระตะกร้านี่อ่ะตัดตัดเอาตัดเอารากมันไปด้วย
นี่เหรอ โอ้หลายหลวงไทเมียน
แล้วเอาเอาเชื้อไปไว้ที่แถวแถวห้องวัดนะโอ้โห
นี่เขาเรียกผิงซบ
ไหนดูไหนดูช้าช้าช้าๆขอดูหน่อย นี่แหละ นี่แหละของดี
โอ้โห
นี่มีอีก
เนี่ยดอกนึงเล็ก
พอเจอแล้วเดี๋ยวก็มีอีกนี่
แม่ปล่อยให้มันใหญ่ซะมันเล็กนะ
ขอยืนดูด้วย
มันไม่ใหญ่แล้วแหละ
อุ้ยเดี๋ยวหักเดี๋ยว
มันไม่ใหญ่แล้ว
เอ้ย
อืม มันไม่ใหญ่
เนี่ยขามันใหญ่อันเนี้ยนี่ไง
เออโอ้นั่นน่ะนะ
นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อะไรครั้งแรก
ที่มาเห็นอย่างเงี้ย
เอาเชียนไว้ก่อน
ตื่นเต้น
เออนั่นแหละ
แสดงว่าจะมีสแตนซบบอกก่อนถ้าเป็นป่าอย่างเงี้ยถ้ามีอันนี้แล้ว
เหรอ
จะมีสแตนซบเนี่ย
อุ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่
อืม
เอาเอาเอาหยิบไปเลยเด็ดไปเลย
เอาอันอันนี้ด้วยอามิตัน
เอามีดเอา
เอาแบบใต้ๆเลยใช่ไหม
กรุณาสังเกตเพราะนั่งลงแล้วดิฉันจะลุกจริงว้าย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าป่าลาบ
เอาลุก โอ้น้องเห็ดดอกอีก
ว่าแม่ ดึงดึงดึงงานนี่
มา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 
เอาพี่เพ
มันไม่
มันจะดึง
นดึงซะหน่อย
หักน่ะ ไม่มันหัก
เอามามา มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงมา
ไม้มันหักไง
มามาเกาะแขน
ก็เห็ดดอกนี่
เกาะแขน เอามือมือเอาระวังแล้ว
เดี๋ยว จะทันลุก
โอ้ย
เฮ็ดดอกเดียวร่มงางเลย
เอาปลาลาบเลย
อย่างนี้หนูเขาเรียกถอนรากถอนโคนไหมยังไง
อุ้ยแต่ละคนคนเอาแต่นั่นมันไหนดูสิ
เอาหนูก็
ไม่เป็นไรก็ตัดตรงนี้ออกนี่นี่
อืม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 
อืม
อืม
เหลาเหลาออกนะอืมบีก็มีมือมีมือเดียวเนาะ
เดี๋ยวคุณ
ถือกล้องจ๋า
แว่นตาสวยๆซะนี่ซะสวยๆโอเค
เออแมนแมน
รูดซิบโอเคปะ
แมนแมนจ้ะ
นี่เขาสิทีนี่ให้ใส่อยู่แต่หูแต่เห็ดที่แค่หู
แมนแมนอยู่ เออ
หน้าบัดนี้
ไป
อู้เก่งเนาะเจอเบลอเลยอะ
ตาตาดีตาดี
ก็เห็นแล้วว่าขาวน่ะ
นี่พอมีแล้วมันก็จะมีอีกนะ
ใช่ไหมอุ้ย จะเฮ็ดหยัง
ขิงซบ
พริกซบจ้า
มันต้องมีอีกถ้ามีอย่างเงี้ย
อะไรนะ ขิง
มันหาง่าย
พริก
พริกพริก
เออก็เฮ็ดอีก
พริกซบที่มันเป็นหนามเป็นหนามหนามเขาเรียกว่าพริกซบ
เตงอันเออมีเห็ดอันนึงที่ว่าเป็นเหมือนยางลบเห็นไหม
ใช
ที่เป็น
่
เออกินน่าน่ะไอ้ช่วงเนี้ยมันเกิด
พื้นๆน่ะแล้วเวลาผัดจะสีเหลืองน่ะ
เออนั่นอันนั้นกรอบดี
ใช่
อันนั้นก็แซ่บ
อืม
เอาเดินมาไม่เจออะไรเหรอข้างหน้า
ใส่เบิ้ง
เนี่ยจ้ะ
บอกเอาไม่เห็นนี้
อันนี้มาดูดอกแรกดอกใหญ่ๆ
น้ำผึ้งเห็ดน้ำผึ้ง
นี่
เห็ดน้ำผึ้ง
ดอกใหญ่เนาะ
เห็ดน้ำผึ้งเห็ดน้ำผึ้งเห็ดน้ำผึ้ง
เออ
เอาลำยนใส่
เอาอันนั้นพี่น้องมาเบิ่งหนูลมกิน
มีหลายดอกแต่มันไม่สวยมัน
ละงางเลย
โอ้ยเห็ดงามน่าจะมีอีกนะเนี่ย
สวยเนาะ
นี่
อืมพระอาจารย์บอกเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
ไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆป่าเห็ดอยงมามามา
มาถูกทางแล้วใช่ไหม
มาลาตีมา
นี่เป็นยังไงตะกร้าไหม
โอ้ยอ่ะเจออีกดอกนึงอันนี้ เอ้า ดอกงามงาม
ไหน
ทีนี้จ้ะอ่ะ
เห็ดอะไรอ่ะ
ไอ้พริกซับเหมือนกัน
ผิงซบ
อ๋อ
โอ้ยนี่นะอ่ะ
อ้าวแล้วอันนี้กินไม่ได้
นี่ดอกใหญ่ เออ
งามบ่
งาม
พิงชั่วไปแหละ
ใส่ดูสิ
จ้ะเอาไอ้ที่นั่นมันออกหน่อยเอาเชื้อมันออกหน่อย
งามยังมันเฒ่าแล้ว
โอ้พ่อเฒ่าทำถือพ่อกินได้อยู่พ่อเฒ่าลาดอก
กินได้กินได้
ดอกจุ่มๆไม่ค่อยแซ่บเนี่ยทางนี้ก็มีแต่เฒ่าแล้ว
เออน่ะ
โอ้ยพ่อพ่อเฒ่านี่ก็ดีแล้วละ
จ้ะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วเนี่ย
มันเป็นเอามีดไปด้วย
จ้ะให้มีดไปด้วย